คุณผู้ชมเจ้าช่วงสนทนามองเมืองเหนือในรายการเจ้านี่ตีภาคเหนือของเฮาในวันนี้คุณผู้ชมเจ้าถ้าอู้ถึงจังหวัดละปูนหลายๆคนบอกว่าเป็นจังหวัดที่ใครอยากไปใครอยากไปแอวสักตั้งหนึ่งแน่นอนว่าที่จังหวัดละปูนเองถึงแม้จะเป็นจังหวัดน้อยๆแต่มีมนต์เสน่ห์นักขนาดนะเจ้ามีทั้งเอกลักษณ์มีทั้งอัตลักษณ์เป็นของตัวเก่าหลายๆคนก็เลยบอกว่าอยากจะไปแอวตัวเหมือนกันวันนี้ติเกลินบอกจะอี้เพราะว่ามีแหมหนึ่งงานติเกิดขึ้นติจัดขึ้นตีจังหวัดละปูนวันนี้เลยอยากจะมาชวนคุณผู้ชมได้อู้จากันและก็ได้เห็นหู้ไปตวยๆกันเนี่ยนะเจ้าว่าเปิ้นจะมีการจัดงานอะไรอย่างจะได้กันพองวันนี้ต้อนรับกันก่อนเจ้าคุณผู้ชมทั้งสองท่านมารวมในรายการของเฮาท่านแรกนะเจ้าต้อนรับทางด้านของท่านชัชวาลฉายาบุตรเจ้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนเจ้าแหมหนึ่งท่านเจ้าคุณผู้ชมติจะมาอู้จากับเฮาทางด้านของท่านจักริดเองชวนเจ้าท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดละปูนเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเจ้า
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมเจ้าต้องเกริ่นบอกจะอีก่อนเจ้าว่าผู้ร่วมรายการของเฮาทั้งสองท่านบ่ได้เป็นคนเหนือนะเจ้าในเรื่องของการฟังกำเมืองอู้กำเมืองอาจจะบ่ค่อยถนัดเดี๋ยวจะได้ขออนุญาตอู้เป็นภาษาไทยกลางก็แล้วกันนะเจ้าจะได้มีการสื่อสารคุณผู้ชมได้ได้อย่างถูกต้องและก็คล่องตัวนะเจ้าสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนค่ะถึงในเรื่องของการจัดงานเดี๋ยวเราจะไว้ก่อนในเรื่องของเสน่ห์สีสันลำพูนถามท่านรองผู้ว่านิดนึงค่ะเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์ของจังหวัดลำพูนโอ้โหคุณผู้ชมบอกว่าพูดถึงยุทธศาสตร์ฟังดูแล้วเครียด <laughs> แต่พูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยยุทธศาสตร์ของจังหวัดหรือว่าการต้อนรับนักท่องเที่ยวในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดเราเรามียุทธศาสตร์ยังไงบ้างคะของทางจังหวัดเองค่ะ
ครับก็ในส่วนของจังหวัดลำพูนนะครับเราก็อยู่ภายใต้ คำขวัญนะครับเมืองแห่งความสุขบนความพอเพียงครับ ก็ ก็ทุกท่านที่มาลำพูนนะครับก็จะได้รับความสุข บนความพอเพียงครับ อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
สโลแกนง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆครับ
ค่ะก็ถือว่าพูดพูดมาแล้วเนี่ยทำให้เราได้ได้เห็นภาพทันทีว่าเป็นเมืองแห่งความสุขเพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจอยากจะมาเที่ยวที่ลำพูนไม่ว่าจะมาในพื้นที่ไหนของจังหวัดลำพูนต้องได้รับความสุขกลับไปแน่นอน
ครับ ครับ
นะคะ
ก็ในส่วนของจังหวัดลำพูนเรานะครับมีทั้งหมดแปดอำเภอนะครับก็แต่ละอำเภอก็จะมีเสน่ห์ของความสุขเนี่ยในแต่ละอำเภอแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองบ้านธินะครับหรือว่าอำเภอป่าซางอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งแม่ทานะครับอำเภอต่างๆเหล่านี้นะครับก็อยู่ใกล้กับอำเภอเมืองอยู่ใกล้กับตัวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นเมืองอุตสาหกรรมเป็นเมืองแห่งการ
ค่ะ
เล่นกีฬาต่างๆโดยเฉพาะนัก
ค่ะ
นักกีฬาประเภทกอล์ฟต่างๆเนี่ยนะฮะเราก็จะมีสนามกอล์ฟ
ค่ะ
หลากหลายนะครับหลายๆสนามเนี่ยรองรับกับทุกท่านครับอันนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งทางด้านการกีฬาครับ
ค่ะ โอ้โห จริงๆแล้วค่อนข้างครบถ้วนนะคะครบทุกเรื่องจริงๆนะคะ
ครับ
ใครที่มาเยือนจังหวัดลำพูนนะคะ
ครับ
ยิ่งในช่วงนี้ต้องถามท่านรองผู้ว่านิดนึงค่ะ คือบางท่านบอกว่าอยากจะไปเที่ยวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตาม
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราพูดคุยกันก็คือที่จังหวัดลำพูนเอง ถ้าเป็นนโยบายภาพรวมของทางจังหวัดในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยว ยิ่งในช่วงนี้สถานการณ์โควิดเอง การท่องเที่ยวแบบ New Normal อะไรต่างๆ ทางจังหวัดเราเตรียมความพร้อมในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ เป็นไปตาม มาตรการนะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับแล้วก็ระงับ
ค่ะ
โรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับในส่วนของจังหวัดลำพูนก็ปฏิบัติตามมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวม แมสนะครับหรือหน้ากากอนามัยนะครับในเรื่องของการเว้นระยะห่างในเรื่องของการ ทำความสะอาด
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ เรื่องต่างๆเนี่ยภายใต้ระเบียบและกฎเกณฑ์นะครับในเรื่องที่คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดลำพูนเนี่ยจะได้มีการกำหนดต่างๆออกมานะครับอันนี้ก็อยู่ภายใต้มาตรการและเงื่อนไขต่างๆนะครับซึ่งทางเป็นไปตามที่ทางรัฐบาลแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการกำหนดไว้นะครับอันนี้ก็ก็จะเหมือนกับทุกๆจังหวัดนะครับซึ่งเราก็ต้องดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือเรามีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วอย่างแน่นอนใครที่มาก็สบายใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความเข้มข้นนะคะ
ครับ
มาตรการทางการป้องกันโควิด สิบเก้า หรือว่าการเที่ยวที่จังหวัดลำพูนก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้
ครับ
นอกจากในเรื่องของภาพรวมของการท่องเที่ยวที่จังหวัดลำพูนแล้ว หนึ่งงานใหญ่ค่ะที่กำลังจะเกิดขึ้น มีชื่อว่าเสน่ห์สีสันแห่งลำพูน
ครับ
ฟังแค่ชื่อคุณผู้ชมอยากไปเที่ยวไหมคะต้องบอกว่าหลายๆคนบอกฟังแค่ชื่อแล้วโอ้โหเห็นภาพเลยนะทั้งเสน่ห์ทั้งสีสันมากมายจริงๆอย่างที่จังหวัดลำพูนให้ท่านรองผู้ว่าเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะถึงความเป็นมาเป็นไปของการจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นนำนะครับว่าเมืองลำพูนเนี่ยนะครับก็เป็นเมืองที่มีความหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับในเรื่องของความเป็นอยู่ของ คนต่างๆนะครับของสังคมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจากเราจะเป็นเมืองทางด้านการเกษตรแล้วเรายังเป็นเมืองอุตสาหกรรมของทางภาคเหนือด้วยนะครับทั้งสองสิ่งนี้ก็เข้ามาประกอบกันนะครับแล้วก็สร้างเสน่ห์แล้วก็สีสันให้กับเมืองลำพูนนะครับสำหรับในตัวนี้นะครับภายใต้เสน่ห์สีสันแห่งลำพูนเนี่ยเราก็มี ใน เรื่องนะครับสาม สามเรื่องหลักนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของทางด้านการเกษตรนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นนำไปเรามีเกษตรก็โดยเฉพาะนะครับทุกท่านรู้จักอยู่แล้วนะครับลำไยนะครับและเรามีกระเทียมนะครับนอกจากกระเทียมแล้วเรายังมีงาดำนะฮะที่ดังระดับโลกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของสินค้าเกษตรนะครับ
อืม
สำหรับในเรื่องของผลิตภัณฑ์หัตถกรรมต่างๆนะครับเราก็จะมีในเรื่องของความมีชื่อเสียงในเรื่องของผ้าไหมนะครับผ้าฝ้ายนะครับของทางภาคเหนือผ้าไหมเนี่ยก็ต้องเรียนท่านว่าเป็นที่ยอมรับกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทั่วประเทศนะครับว่าผ้าไหม
สวยมากนะคะ ด้านหลังเรานี่ก็คือจะอยู่ในงานทั้งหมดเลยค่ะ
ยกดอก นะครับของลำพูนเนี่ยนะครับมีตั้งแต่เรือนหลักพันหลักหมื่นหลักแสนไปจนกระทั่งหลักล้านนะครับอันนี้ราคาก็ขึ้นอยู่กับความปาณีตนะครับในการปักทอต่างๆในเรื่องของการทำนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของชาติพันธุ์ของคนต่างๆที่เข้ามาอยู่ในลำพูนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนยองคนไทยไทยลื้อไทยต่างๆนะครับอันนี้แต่ละพื้นที่แต่ละแห่งเนี้ยเขาก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเนี้ยที่น่าสนใจแล้วก็หลากหลายครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทุกท่านนะครับลำพูนนะครับ
โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านมาก็ต้องไม่พลาดมาไหว้นะครับพระธาตุหริภุญชัย
ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์สีสันอย่างหนึ่งบนความสุขของความพอเพียงนะครับครับ
อ๋อ ค่ะโอ้โห นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ท่านรองผู้ว่าได้เกริ่นมาซะขนาดนี้แล้ว แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวรายละเอียดของงานต่างๆเนี่ยท่านจักริดจะได้มาขยายความกันให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าสีสันแห่งเมืองลำพูนเนี่ยมีอะไรกันบ้างที่มารวมกันแล้ว จะสร้างสีสันเป็นมนต์เสน่ห์แบบนี้ด้วยจริงๆ คุณผู้ชมคะยังไม่พอค่ะ เรามีท่านเขาเรียกว่าเป็นคลิปเสียงนะคะ เป็นภาพจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะ
ครับ
จริงๆท่านก็อยากจะมานั่งร่วมพูดคุยกับเราด้วยเหมือนกัน แต่วันนี้ท่านบอกว่าไม่เป็นไร อย่างน้อยอยากจะมาเชิญชวนเหมือนกันนะคะ พูดคุยกับคุณผู้ชมด้วยในเรื่องของการเชิญชวนไปที่จังหวัดลำพูนด้วยนะคะ ติดตามกันก่อนค่ะ
กับลำพูนเมืองแห่งความสุขบนความพอเพียงครับในช่วงเดือนเมษายน พฤษภาคมแล้วก็ต่อเนื่องมิถุนายนนะครับจังหวัดลำพูนเราได้จัดเมืองลำพูนเสน่ห์สีสันแห่งเมืองลำพูนนะครับซึ่งในงานนั้นเรามีกิจกรรมที่สำคัญอยู่สามกิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกนั้นเป็นกิจกรรมในเรื่องของเสน่ห์ผ้าเมืองลำพูนนะครับผ้าเมืองลำพูนทั้งผ้าไหมทั้งผ้าผ้าฝ้าย ผ้าของเมืองลำพูนนั้นจะนำเสนอในผ้าที่เป็นผ้าดั้งเดิม ผ้าที่มีการประยุกต์ แล้วก็ผ้าที่ได้มีการตัดเย็บ ที่นำสู่ตลาด ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของชาติพันธุ์จังหวัดลำพูน ต้องนำเรียนครับว่าจังหวัดลำพูนเรามีการผสมผสานของพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สามไตหรือว่าไม่จะว่าจะเป็นชนชาติมอญหรือว่าปปากยอ เพราะฉะนั้นในช่วงของงานเราจะมีการนำเสนอวิถีชีวิตนำเสนอความเป็นอยู่นำเสนอศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของ ชนเผ่าในพื้นที่จังหวัดลำพูนที่อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขและก็มีความผสมผสานกัน อีกกิจกรรมหนึ่งครับก็ในเรื่องของการเกษตร วิถีแห่งธัญญะ นะครับในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการปลูกพืชผักที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมมีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วก็เสริมเติมต่อจนขณะนี้จังหวัดลำพูนเราเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกและก็ส่งออกในเรื่องของลำไยในเรื่องของมะม่วง ตลอดจนเราเป็นครัวโลกที่ผลิตอาหารในการสู่ตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดในเอเชีย ตลาดในยุโรป ตลาดในสแกนดิเนเวีย เพราะฉะนั้นงานนี้ครับในเรื่องของเสน่ห์สีสันแห่งเมืองลำพูนนั้น ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมงานในสามกิจกรรมนะครับ ทั้งเรื่องของผ้า ทั้งในเรื่องของวิถีชีวิตชนเผ่า แล้วก็ในเรื่องของการเกษตรนะครับ ขอ เชิญชวนทุกท่านนะครับได้มาร่วมงานกัน
ค่ะคงจะได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นสารนะคะจากทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะ ท่านวรยุทธนวรัตน์ด้วยนะคะ ก็มาเชิญชวนให้พวกเรานี่แหละไปเที่ยวกันที่จังหวัดลำพูน อย่างน้อยถ้าเป็นพี่น้องประชาชนที่ลำพูนเองบอกว่าโอ้แน่นอนเราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดไหนก็ตามอยากจะไปเที่ยวสักครั้งก็ยินดีด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะกลับมาพูดคุยถึงงานเสน่ห์สีสันแห่งลำพูนกันหน่อยนะคะขออนุญาตถามทางด้านของท่านจักริดนิดนึงค่ะน่าจะทราบในเรื่องของรายละเอียดของงานได้เป็นอย่างดีนะคะฟังกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าบอกมาหน่อยเถอะงานจัดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรจัดที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ขอนำเรียนนะครับว่างานนี้ก็ได้มีการบูรณาการนะครับหลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐนะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสำนักงานเกษตรสหกรณ์นะครับเทศบาลเมือง
ค่ะ ค่ะ
ลำพูนนะครับเทศบาลตำบลเวียงยองนะครับได้ร่วมมือกันแล้วก็มีภาคเอกชนหลายภาคหลายหลายส่วนที่เรามาร่วมมือกันในกิจกรรมครั้งนี้นะครับเนื่องจากจังหวัดลำพูนเองเนี่ยมีมียุทธศาสตร์การท่องเที่ยวที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นและมีความหลากหลายอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เราเราต้องการที่จะดึงเอกลักษณ์ของจังหวัดลำพูนที่มีอยู่เนี่ยมาร้อยเรียงกันนะครับแล้วก็นำไปสู่การส่งเสริมการท่องเที่ยวและสำคัญก็คือ
ค่ะ ค่ะ
นโยบายรัฐบาลนะครับที่อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะโดยเฉพาะในภาคของชุมชนและภาคประชาชนเนี่ยนะครับให้ให้มีการขยายตัวมากขึ้นนะครับเราจึงได้มี โครงการดีๆเช่นนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็อยากจะนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวประชาชนได้รู้จักนะครับผ่านกิจกรรม สีสันเสน่ห์แห่งลำพูนนี่แหละครับเพื่อที่จะให้เป็นที่รู้จัก
ค่ะ
ไปทั่วประเทศนะครับและอนาคตเนี่ยเราหวังว่าเราจะ
ค่ะ
ให้รู้ถึงระดับโลกเลยนะครับหลังจากที่มาตรการโควิดเนี่ยได้ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยเราอยากจะนำเสนอตรงนี้ในระยะยาวต่อไปนะครับซึ่งในเรื่องของกิจกรรมเราแบ่งเป็นสามส่วนนะครับตามที่ท่านท่านรองผู้ว่าได้นำเสนอเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยเรามีงานเสน่ห์สีสันลำพูนเนี่ยเรานำเสนออยู่สามส่วนนะครับซึ่งจะมีในเรื่องของกิจกรรมเสน่ห์สันแห่งผ้านะครับเมืองลำพูนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งที่เมืองลำพูนมีจุดเด่นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องหยิบยกมา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ขึ้นชื่อมากจริงๆ
ขึ้นชื่อมาก ใช่ครับในงานนี้เนี่ยในเรื่องผ้าเนี่ยหนึ่งแน่นอนครับเรามีการออกบูธนะครับบูธสินค้านะครับมีแฟชั่นโชว์
ค่ะ อื ม ค่ะ ว้าว
ใช้ผ้าไหมของลำพูนออกมานำเสนอผ่านสาวงามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
อืม
ประเพณีของลำพูนที่สวยงามมีการประกวดธิดา
ค่ะ
ผ้าทอลำพูนอีก
โอ้โฮ
อ่านะครับมีมีหลายสิ่งน่าสนใจในไฮไลท์นี่แหละนะครับคือแฟชั่นโชว์นี่เองเพราะนั้นผลิตภัณฑ์ผ้าเนี่ยจะถ่ายทอดไปชุดเรื่องการแต่งกาย
ค่ะ ค่ะ อื
ออกไปสู่ตลาดการแต่งกาย
ม ค่ะ
ในเชิงของการแต่งกายได้จริงในชีวิตจริงนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราผลักดันแล้วก็ซึ่งในส่วนการจัดยำผ้าเนี่ยนะครับเราจะจัดสอง
ค่ะ
สอง สองสัปดาห์นะครับคือวันที่สามสิบเมษายนนะครับถึงวันที่สองพฤษภานะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดถึงเก้า พฤษภาคมหกสี่นะครับณศูนย์เฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาตำบลเวียงยองจังหวัดลำพูนนะครับส่วนงานที่สองนะครับเราก็จะมีกิจกรรมสีสันนะครับ
ค่ะ
เกษตรธัญพืชนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความโดดเด่นอย่างยิ่งเพราะเมืองลำพูนเนี่ยเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
เรามีผลไม้ที่มีชื่อเสียงคือลำไย
อืม ค่ะ
นะครับและยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เราเป็นเมืองที่ ต้องบอกว่ารายได้หลักของเมืองก็เรื่องการเกษตรนะครับเราจึงเอาเรื่อง
ค่ะ
สินค้าเกษตรในเชิงคุณภาพ นะครับในเชิงที่ปลอดสารพิษนะครับปลอดภัยยุคของการรักษาสุขภาพเมืองลำพูนตอบโจทย์ได้อย่างยิ่งเราจะเอาไฮไลท์ในเรื่องของการประกวดธิดาเช่นเดียวกันนะครับสาวลำพูน
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ โอ้
สาวเกษตรลำพูน
โอ้โฮ ท่านคะ คือต้องบอกว่าทุกงานเราจะมีสาวสวยทั้งหมดเลย
แน่นอนฮะ
นะคะ
ลำพูนมีชื่อเสียงสาวป่าซางนะครับอ่าสาวสวยป่าซาง
สาวสวยใช่ไหมคะ อ๋อ
อ่าใช่ไหม
คืองานแรกคุณผู้ชมค่ะที่บอกว่าเป็นสีสันแห่งผ้าเนี่ย โอ้ผ้าก็สวยคนก็งาม
ฮะสวยงามครับคู่กัน
ถัดมาอีกเป็นในเรื่องของผลผลิตลำยงลำไยก็มีสาวสวยมาอีก
ครับ ใช่ครับได้ช้มชิมช็อปแชะอ่านะครับแล้วก็
โอ อ่า ครบทุกอย่างเลยค่ะ
กำหนดการ กำหนดการนี้เราจะจัดวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
ณศูนย์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเวียงเทศบาลตำบลเวียงยอง
ค่ะ ก็คือที่เดียวกันนั่นแหละแต่เราจะมีระยะเวลาในการจัดแต่ละกิจกรรมถูกต้องไหมคะ
ที่เดียวกัน ใช่ ใช่ครับใช่ครับอ่าต่อไปก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็เรื่องของ การดึงเสน่ห์สีสันของชาติพันธุ์ซึ่งลำพูนเองเนี่ยมีความโดดเด่นเช่นเดียวกันเรามีความหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์และมีวิถีชีวิตเชิงวัฒนธรรมที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์อยู่วันนี้เราก็ได้เอากลุ่มชาติพันธุ์มานำเสนอในงานนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการจำลองวิถีชีวิตนะครับ
อืม
มีการละเล่นนะครับพื้นบ้านนะครับมีการจัดจำหน่ายสินค้าที่เป็นของกลุ่มชาติพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้นักเที่ยวนะครับได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้วิถีชีวิตของชาติพันธุ์จังหวัดลำพูนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ชาติพันธุ์จังหวัดลำพูนเนี่ยเขายังมีประเพณีที่ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่ทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็อยากจะถ่ายทอดออกไปเราก็กิจกรรมนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่จะมีการประกวดเช่นเดียวกันแต่ชาติพันธุ์นี้เราใช้หนุ่ม
ค่ะ โอ
นะครับหนุ่มหล่อชาติพันธุ์ลำพูนครับ
้ ค่ะโหดูแปลกดีเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่ง อ่าครับผมฮะ
เป็นเป็นชายหนุ่มมาประกวด เป็นหนุ่มชาติพันธุ์
สาวสวยแล้วหนุ่มเราก็หล่อครับ <laughs> นะครับ
<laughs> ทานเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับผมฮะเราก็จะจัดนะครับ
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นะครับพฤษภาคมแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยจะจัด
ค่ะ
ห้าถึงหก มิถุนายนแล้วก็ครั้งที่สาม สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
ณบริเวณข่วงพันปีเมืองลำพูนนะครับ
อ๋อ
ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราก็จะมีการ พี อาร์ ออกไปอีกให้ให้ท่านได้ให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลอีกต่อไปนะครับก็ในงานเนี่ยก็จะมีอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับมีเยอะมากเราก็อยากจะให้ชาว
ค่ะ เยอะมาก
จังหวัดลำพูนได้เอาศิลปะนะครับของดีต่างๆมารวมเข้าในงานนี้เช่นเดียวกันที่เราไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้ทั้งหมดนะครับก็อยากจะ
ค่ะ ค่ะ
ให้มาเที่ยวกันแล้วก็จริงๆงานนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของการป้องกันโรคโควิด
อืม
มาตรการเราเข้มนะครับใส่หน้ากากสวมแมสมีแอลกอฮอล์มีการคัดกรองเฝ้าระวังอย่างดีนะครับเราให้ความสำคัญตรงนี้ในเรื่องความปลอดภัยนักท่องเที่ยวอย่างยิ่งครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะนะคะก็คือเราวางมาตรการทุกอย่างเอาไว้ทั้งหมดแล้วคุณผู้ชมคะเหมือนที่ที่เราได้บอกกันไปว่าจริงแล้วงานเนี้ยคือถ้าถ้าพูดถึงในภาพรวมภาพใหญ่
ใช่ครับ
งานนี้ชื่อว่าเสน่ห์สีสันแห่งลำพูนนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าเอ๊ะมีกี่งานกันแน่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนงานเดียวเนี่ยแหละค่ะแล้วมีภายใต้งานใหญ่นี้ก็จะมีอีกหลายกิจกรรมเหมือนที่ท่านจักริดได้บอกเมื่อสักครู่สามกิจกรรมใหญ่ๆจริงๆเราจัดงานใหญ่แล้วมีย่อยๆไปอีกไม่จุใจใช่ไหมคะ
ครับ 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 ไม่จุใจ
เราแยกเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงโดยเฉพาะแต่ละสีสันเลย
ใช่ครับ ครับครับ
นะคะอย่างการจัดงานที่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าคะเสน่ห์สีสันแห่งลำพูนเราเราคาดหวังยังไงไว้บ้างไหมคะสำหรับการจัดงานครั้งนี้ของเราค่ะ
ครับ ครับ ในส่วนแรกนะครับก็คงจะ
ค่ะ
ขอเชิญชวนนะครับท่านนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะที่ ท่านที่สนใจนะครับในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็ลองมาดูที่ลำพูนนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากเชียงใหม่นะฮะก็มีหลายท่านมีผู้ใหญ่หลายท่านบอกว่า
ค่ะ
ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไม่ถึงสามสิบกิโลอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นต้นนะฮะท่านท่านก็ยังเอ๊ะทำไมลำพูนมันอยู่ใกล้มากนะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะการเดินทางก็สะดวกนะตอนนี้ถนนหนทางต่างๆก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีโครงการในเรื่องของการขยายถนนเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับ
ค่ะ
ประโยชน์ที่จะได้นะครับกับ ทุกท่านที่มาเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยท่านได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ อืม
คน
ค่ะ
ลำพูนว่าเป็นอย่างไรนะฮะก็ ถือว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็การที่ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับได้นำเสนอไปแล้วว่ามีสาม
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรม
กิจกรรมค่ะ
หลักๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าอย่างที่เรียนไปแล้วผ้าไหมผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่า
ค่ะ
มีรูปแบบลายต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจีนจก
ค่ะ
นะครับหรือว่าผ้ายกดอกทอนะครับทั้งไหมทั้งผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยนะครับก็จะมี
อืม
สินค้าต่างๆเนี่ยที่เป็นตัวเด่นนะครับอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
สินค้าทางด้านเกษตรนะครับสินค้าเกษตรนี่ยิ่งแล้วใหญ่แล้วครับเรามีการพัฒนารูปแบบต่างๆนะครับตอนนี้ที่นิยมมากก็คืองาดำนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกระเทียมดำอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อ ค่ะ
วันนี้อาจจะไม่ได้เอากระเทียมดำมาโชว์อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ตรงมาอยู่ข้างๆนี่เป็นลำไย
ลำไย
นะครับเราก็เป็น
บราวนี่ลำไยอย่างเงี้ยค่ะท่าน
ครับ
โอ้
ครับ
ครับ
ก็มีหลากหลายครับ
แปรรูป
ค่ะ
โดยเฉพาะ เรามีลำไยสีทองนะครับ
โอ้
อันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะครับซึ่งนำมาพัฒนาแล้วก็ส่งออกนะครับไปยังต่างประเทศนะครับเรียนท่านอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
นี่
ครับอันนี้ก็จะมีสินค้ามาจำหน่ายต่างๆใช่ครับครับอันนี้ก็เป็น
นะคุกกี้ลำไยใช้เนื้อลำไยอบแห้งสีทองค่ะ รสชาติอร่อยแน่นอน
ครับ
ครับ
นี่นะคะ ใครที่ไปในงานจะเห็น
ก็เป็นที่ขึ้นชื่อ
ครับ
ทั้งหมดนะคะ ท่านจักริ
เห็น
ครับ
ดคะ
หมดครับ
โอ้
เห็นทั้งหมดครับ
เห็นทั้งหมดครับ
ยกมามากกว่านี้อีกนะคะอันนี้แค่แบบ
มากกว่านี้ครับตัวอย่าง
เที่ยวเดียว
ครับ
<laughs> เท่านั้นเองนะคะ ที่ที่มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันในวันนี้เพราะฉะนั้นใครที่มาเที่ยวคุ้มค่าแน่นอนนะคะ
ครับ
ท่านรองผู้ว่าคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็ ก็ต้องเรียนท่านอย่างนี้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคแต่ว่าในเรื่องของการเดินทางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงการที่นะครับเราทางจังหวัดลำพูนนะครับได้มีมาตรการในการป้องกันนะครับในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมนะครับแล้วก็มาสัมผัสนะครับในเรื่องของเสน่ห์ของทางจังหวัดลำพูนนะครับก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับในเรื่องของสีสันต่างๆครับ
ค่ะ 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 เมื่อสักครู่ที่ท่านจักริดได้บอกไปว่าอย่างน้อยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ อยากจะให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยได้รู้จักจังหวัดลำพูนด้วย อย่างน้อยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยทั่วโลกเลยนะคะ ท่านจักริดคะ
ใช่ครับ
แล้วสามสีสันที่ที่เราต้องบอกว่าเราคัดมา นี่ก็คือถือว่าเป็นที่สุด
ที่สุด
ของสีสันแห่งลำพูนเลยทั้งในเรื่องของผ้าเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วย
ครับ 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 ครับ
นะคะ แน่นอนว่างานนี้คุณผู้ชมที่มา เที่ยวได้ตลอดอะค่ะ เพราะว่าแต่ละช่วงก็มีการจัดงานใครชื่นชอบอะไรก็สามารถไปเที่ยวได้
ใช่ครับ ครับ ครับ
ในลักษณะของงานนั้นๆเลยแต่ถ้าสำคัญท่านบอกว่าชวนไปทุกงานเลยใช่ไหมคะ
ครับ ต้องมาให้ครบทุกงาน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของมาตรการต่างๆ เราก็เข้มงวดกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ในเรื่องของโควิด ถามท่านจักริดเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงค่ะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้แน่นอนว่าทางจังหวัดน่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยไหมคะ ในช่วงของโควิดแบบนี้หลายคนอาจจะได้รับผลกระทบค่ะ
ครับ ครับก็กิจกรรมนี้เนี่ยผมว่าเป็นกิจกรรมที่เหมือนเปิดเปิดเวทีนะครับให้ให้ให้ชาวบ้านชุมชนประชาชนของจังหวัดลำพูนเนี่ยออกมาเอ่อเอาของดีออกมาร่วมกันนะครับร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวเอาของดีทุกอย่างของจังหวัดลำพูนเนี่ยมาวางไว้ที่จังหวัดลำพูนแล้วเป็นโอกาสของคนนอกพื้นที่นะครับที่มาลำพูน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาครบทุกงานเนี่ย
ค่ะ
รับรองท่านจะรู้จักลำพูนอย่างแน่นอนแล้วท่านอยากจะกลับมาซ้ำอีกนะครับผมบอกได้เลย
ค่ะ อยากจะอยู่เลยมั้งคะ <laughs> ค่ะ
แน่นอนครับ รับรองว่ามาแล้วอยากกลับมานะครับถ้าเกิดใครไม่มาเนี่ยผมว่าเสียน่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าปีนี้ท่านผู้ว่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านก็ได้ให้ความสำคัญที่จะดึงสิ่งต่างๆเพื่อให้คนที่อยู่นอกพื้นที่ลำพูนนะครับมีความสุขกับการได้มาลำพูนนะครับจริงๆเราต้องการงั้นแล้วก็อย่างน้อยก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจรายได้ให้กับชุมชนของจังหวัดลำพูนอยู่ดีมีสุขพอเพียงนะเรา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 คาดหวังตรงนี้นะครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะอบอุ่นใจอย่างแน่นอนถ้าเราได้มาเที่ยวที่ลำพูนด้วยเดี๋ยวช่วงท้ายให้ท่านรองผู้ว่าเชิญชวนคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมเราอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการเชิญชวนมาเที่ยวงานเสน่ห์สีสันแห่งลำพูนที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
ครับ อบอุ่นใจ ครับ ครับ
ครับก็ ในส่วนของจังหวัดลำพูนนะครับ เอ่อ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับทุกคนที่มานะครับก็ต้อง อย่างน้อยนะครับได้นมัสการหรือไหว้นะครับพระธาตุหริภุญชัยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับของชาวเหนือเรานะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆนะครับเรามีสินค้า นะครับหัตถกรรมต่างๆรวมไปถึงนะครับคนนะชนชาติต่างๆนะครับซึ่งจะมาแสดงสีสันต่างๆเนี่ยให้กับทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับก็ประสบการณ์ก็คือในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโคมแสนดวงที่ทุกท่านประทับใจนะครับก็อื่นๆอีกมากมายนะครับท่านสามารถมานะครับเยือน ลำพูนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อทางด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมตลอดจนการกีฬานะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์เป็นสีสันของทางจังหวัดลำพูนครับขอบพระคุณครับ
ค่ะท่านจักริดคะเชิญชวนคุณผู้ชมสักนิดนึงนะคะสำหรับการมาเที่ยวงานนี้อาจจะไม่ใช่เฉพาะแค่งานนี้เท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยเที่ยวลำพูนได้ทุกวันตลอดทั้งปีด้วยนะคะ
ตลอด ครับครับก็
ครับ
ก็อย่างที่ที่นำเรียนนะครับว่าจังหวัดลำพูนเนี่ยมีของดีมากกว่าที่เราพูดวันนี้อีกนะครับแต่สิ่งที่เราจัดมาเนี่ยเป็นลักษณะของการที่หยิบยกมาเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็เราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากนะมาเที่ยวในงานนี้ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงอีกเยอะแยะนะครับและลำพูนเนี่ยเที่ยวได้ทั้งปีนะครับมีของดีทั้งปีตามฤดูกาลก็จะมีความหลากหลายนะครับและท่านมาที่ลำพูนเนี่ยท่านมีความสุขแน่นอนนะครับท่านจะรู้สึกว่าเมืองลำพูนเนี่ยเป็นเมืองอบอุ่นนะครับไม่วุ่นวายรถไม่ติดนะครับแล้วก็มีอาหารที่ปลอดภัยมีความเป็นวิถีนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังว่าอยากให้คนที่มาจังหวัดลำพูนเนี่ยมีความสุขแล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขกลับไปที่บ้านของท่านนะครับนี่คือความคาดหวังสุดก็อยากให้มาเที่ยวกันในงานนี้นะครับแล้วก็รับรองท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะพูดขนาดนี้แล้วพอถึงช่วงเวลาของการจัดงานยังไงเชิญชวนกันอีกสักครั้งสิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นค่ะยังไงอยากจะให้ไปเที่ยวด้วยตัวของเราเองจะได้ไปสัมผัสกันอย่างแท้จริงแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าเมืองลำพูนเป็นเมืองแห่งความสุขบนความพอเพียงอย่างแท้จริงอย่าพลาดเลยนะคะสำหรับงานใหญ่ที่จะจัดขึ้นสีสันนะคะแห่งลำพูนนะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
คะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่อยากให้คุณผู้ชมได้ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้อย่างแท้จริงวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยในรายการค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับไปที่พิธีกรทั้งสองท่านค่ะ